ตอนนี้ชาวค่ายบางระจันได้ออกเดินทางไปตามหาปืนใหญ่เพื่อกลับมาช่วยบ้านเกิดครับ ซึ่งเส้นทางที่พวกเขาเดินทางนั้น เขาจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไรอีก และจะป่วนปั่นมันฮาขนาดไหน ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
อาจารย์ก็อยู่ไหนแล้วนะท่าน
คือในเมื่อเราต้องออกศึกแล้วเราไม่รู้ว่าการเดินทางไปเอาปืนใหญ่ที่กรุงศรีเนี่ยเราจะรอดกลับมาหรือเปล่ายังไงก็ต้องลาอาจารย์
และอาจารย์อยู่ไหนล่ะสิ
เผื่อจะได้ความเป็นสิริมงคลได้ของได้อะไรคาถาติดไม้ติดมือไป
เราเป็นสายมู
สายมูหน่อยอ้าวมาแล้วครับขอต้อนรับอาจารย์ธรรมชาติ
โอ้โห โว้ย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอเชิญอาจารย์ครับ โอ้โหอาจารย์ธรรมชาติ
เดี๋ยว อาจารย์
นี่เดี๋ยวก่อนเดินยังไม่ถึงตรงนี้เลยจะเอาคนเดียวเลยเหรอ ฮะ
เผื่อเทปไม่พอ
โอเคอาจารย์ธรรมชาติสวัสดี
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ ผมถามตรงๆลูกบอลทั้ง7ของดราก้อนบอลอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่พวกเราเตา
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พวกเราเตา
พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยดูศักดิ์สิทธิ์มากเลย โอ้ย
อาจารย์ครับขออนุญาตครับผมของขลังครับของขลัง
ของขลังใช่ไหม
อาจารย์นั่งเลย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่จะมอบให้กับเราหรือมีคาถา
ไปซัปโปโรทำไมอ่ะ
มันเป็นคาถาญี่ปุ่น
เรียนจากญี่ปุ่น
หุยซาหุยซา สิ่งแรกที่เจ้าจะต้องมีก็คือความเป็นสิริมงคลเจ้าคุกเข่า นี่
เราใช้ด้าน
บ้าบ้า
ด้าน โอ้โหด้านแข็งด้วยโอ้โห
จาน
ไม่มีใครอยากได้หรอ
ไม่เป็นไร
ข้ามงคลอยู่แล้วแค่ได้เจออาจารย์
ของอาจารย์ข้าดีจริง
เป็นยังไงอุ้ยเลือดใช่ไหม
เก็บอาการ
เอาของพกติดตัวอาจารย์
เอาของพกติดตัวใช่ไหม
มีอะไรที่มันเป็นคาถาหรือว่า
จะเอายามา
อาจารย์อะไรเนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของข้า
เดี๋ยวนะ อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ โอ้อาจารย์
เจ้าแช่ม นี่คือควาย แล้วนี่ก็คือธนู
ควายธนู
ใช่ เจ้า เหมาะกับเจ้ามาก
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เฮ้ย
อาจารย์
ของแรงของแรง
โอ้
เวลาการยิงธนู
ครับอาจารย์
เจ้าอย่าเล็งเพราะอันนี้มันเป็นธนูวิเศษ เวลา
อาจารย์เป็นไรอาจารย์
รู้สึกว่ามันมีความร้อนอะไรบางอย่าง
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
มันเตือนข้าว่าบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ
จะลุกเป็นไฟจะลุกเป็นไฟอาจารย์
บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟโอ้โห ข้าบอกเลยตอนนี้ดีแล้วจ้ะ จากที่พองเนี่ยขึ้นตุ่มเลย เวลายิงธนูล่ะก็
ครับอาจารย์
อย่ายิงปกติเพราะนั่นคือไม่ใช่ควายธนู
ต้องยิงไงครับ
ต้องเล็งอย่างนี้
กล้าปล่อยไหม
กล้า
ปล่อยนะโคตรฮา
อาจารย์
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยเจ็บ
เป็นเขานี่จริงๆด้วย
เจ้ารับไป
โอ้
สุดยอดจริง
มีอะไรอีกมีอะไรอีกท่าน
ศักดิ์สิทธิ์
ของมันเยอะของมันเยอะ
ฮะ
โอ้โห
นี่คือแป้งล่องหน
เฮ้ย
และเจ้าจะไม่เห็นข้า
อุ้ยอาจารย์อาจารย์กินอะไรมาเนี่ย
เห็นไหม
ผ้า
โอ้โห
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์หายไปไหนอะ
ทางนี้
อาจารย์
ยังไง
ไม่เห็นเลยเนี่ย
อาจารย์
โอ้
เห็นไหมเจ้าไม่เห็นข้า
ไม่เห็นไม่เห็นโอ๊ย ไม่แบบยุงมันเยอะ
เดี๋ยวนะอะไรเดี๋ยวนะเอางี้ดีกว่า
อะไร
งบปืนมายิงดีกว่า และนี่คือเจ้าสามารถบดบังทุกอย่างไม่ให้ข้าศึกเห็นได้
อาจารย์ได้ของขลังมาเยอะขนาดนี้แล้วผมว่าไอ้ตัวลบหลักของเราอ่ะสำคัญมากนะ
ใช่
เอามาเลยดีกว่าขอนักรบของเรานายจานหนวดเขี้ยวมา
ระวังลื่นนะ
นายจานหนวดเขี้ยวของเราที่เหลืออยู่แค่6คนอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วข้ารู้สึกว่า ในเนี้ย มีข้าศึก
เป็นเรื่องแล้วสิครับพระอาจารย์ธรรมชาติถึงกับออกปากเองเลยว่าในหมู่นายจันทั้ง6คนนี้มีไส้ศึกแฝงตัวเข้ามาเห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้ซึ่งพระอาจารย์จะใช้บทพิสูจน์อะไรในการกำจัดไส้ศึกออกไปไปดูกันเลยครับ
เราจะต้องพิสูจน์ว่าในข้าศึกของเราที่มันมาเป็นไส้ศึกเนี่ย มันต้องไม่รู้ภาษาไทย
มันต้องพิสูจน์
เกมชาวค่ายไล่จำแหมกว่าจะเดินทางไปเอาปืนใหญ่ได้ชาวบ้านบางระจันเจออุปสรรคไม่หยุดหย่อนเลยนะครับเพราะได้มีไส้ศึกปลอมตัวปะปนมากับเหล่านายจันซึ่งไส้ศึกนั้นจะจำคำภาษาไทยไม่ค่อยได้บทพิสูจน์ในครั้งนี้เราจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น2รอบรอบละ3คนในแต่ละรอบนายจันจะต้องยืนสลับที่กับดาราและนำบันไดมาคล้องที่คอไว้จากนั้นแต่ละคนจะต้องตอบคำตอบตามหมวดที่กำหนดโดยจะต้องทวนคำตอบของคนก่อนหน้าทั้งหมดด้วยใครที่ทวนคำตอบผิดเกินในเวลา10วินาทีจะโดนคบเพลิงระเบิดใส่แต่ถ้าเป็นนายจันที่โดนระเบิดใส่ถือว่าเป็นไส้ศึกและต้องตกรอบไปนั่นเองครับ
นะพร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อมค่ะเหมือนมีคนไม่ค่อยพร้อมนะ
ไม้อะมันลงได้กว่านี้อีกไหมคะ
มันตัวสูงหมดเลยไงตัวสูงหมดเลยอ่ะหนูเปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคน
เปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยนเอาใคร
เดี๋ยวข้าไปแทนเดี๋ยวข้าไปแทนเดี๋ยวข้าไปแทน
แม่แฟร์
โอ้ย
เพราะว่าเฮ้ย
เชียร์มีมุมนี้ด้วยเหรอ
เราจะเปิดด้วยหมวด เสบียงนั่นก็คืออาหารพร้อม เตรียมตัว เริ่ม
ส้มตำปูปลาร้า
โอ้โหเขาบอก5พยางค์เอาจะ4เลยส้มตำปูปลาร้าไข่ต้ม
ส้มตำไข่ต้มเฮ้ย
ส้มตำปูปลาร้าไข่ต้มไก่ย่าง
ส้มตำปูปลาร้าไข่ต้มไก่ย่างอกไก่หมักซอส
โอ้โห
ส้มตำปูปลาร้าไข่ต้ม ไก่อบซอส
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เทริยากิหรอ
เทริยากิมาจากไหน
ส้มตำปูปลาร้าไข่ต้มไก่ย่างอกไก่หมักซอส ข้าวเหนียว
ส้มตำปูปลาร้าไข่ต้มไก่ย่างอกไก่หมักซอสข้าวเหนียว ยางข้าวคลุกน้ำปลา
เอ้ย
เอาแล้ว ตาย
ส้มตำปูปลาร้าไข่ต้มไก่ย่าง อกไก่หมักซอสข้าวเหนียว ข้าวคลุกน้ำปลาข้าวคลุกน้ำปลา
โอ้โห ตกรอบจบไปแล้วหนึ่ง
อย่าแกล้งเขาอย่าแกล้งเขาหาคำยาวๆโดนเองเลย
มันเกิน10 วินาทีไงไล่เมนูไม่ถูกนะครับอันนั้นตกกลับบ้านไปหนึ่ง
บายบาย
โถตกรอบไปแล้ว1คนครับนายจันเบอร์2เป็นไส้ศึกปลอมตัวมาแน่นอนแหมตอนแรกมีไปแกล้งตอบคำตอบยาวซะด้วยพอมาถึงรอบตัวเองกลับจำไม่ได้แบบนี้เรียกของย้อนเข้าตัวกลับบ้านไปก่อนเลยครับแต่ว่าตอนนี้เราไปดูนายจันชุดที่2กันต่อเลยครับว่าเขาจะจำกันได้แค่ไหน
เปลี่ยนหมวดใหม่เป็นอาวุธโอ้ อาวุธอะไร
ง่ายๆมีเสบียงแล้วก็ต้องมีอาวุธ
ต้องมีอาวุธเราต้องเดินป่า
จ้า
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวอาวุธ เริ่ม
โอ้ยพวกเขาเต่าไหวปะเนี่ย
ดาบ
ดาบ
ธนู
พูดแรกด้วยจาน
ดาบธนูดิ
เดี๋ยวจาน
อ๋อดาบธนู
เครื่องลั่นเครื่องมันลั่นขอโทษอาจารย์
ใช่คุณผิดเอง
เอาตรงนะตอนนี้ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
เอาดาบธนูนะพร้อม
ดาบ ธนู
ดาบธนูหอก
ดาบธนูหอกทวน ไปทวนด้วย
ดาบธนูหอกทวนมีด
ดาบธนูหอกทวนมีด ปืนสั้น
นี่
ระวังสะดุดนะครับ
ระวังสะดุดนะ
ดาบธนูหอกทวนมีดปืนสั้นปืนยาว
เอาแล้ว
ดาบธนูหอกทวน ทวนให้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง ทวน
อันนี้คือปูไว้เล่นเลยเขาปูไว้เล่นเลยเหรอ
ปืนสั้นปืนยาวระเบิด
ดาบธนู หอกทวน มีดปืนสั้นปืนยาว ระเบิด รถถัง
รถถังเลยเหรอ
รถถังเลย
รถถังไปแล้ว
ได้
ดาบธนูหอกทวน มีด ปืนสั้นปืนยาว ระเบิด รถถังปืนใหญ่
โอ้โหยังปืนใหญ่ปืนยาวเลย
ดาบ ธนู หอกทวน มีดปืนสั้น ปืนยาว ระเบิด รถถัง ปืนใหญ่ ปืนแก๊ป
ปืนแก๊ป
ดาบธนูหอกทวนมีดปืนสั้นปืนยาว ระเบิดรถถัง ปืนใหญ่ปืนสั้น
ไอ้ยะ
เอาพอ ธนูหอกทวน มีดปืนสั้นปืนยาว ระเบิดรถถังปืนใหญ่ปืนแก๊ป หนังกระติก
ดาบธนูหอก ทวน
เร็ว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 
ปืนสั้น
เอาแล้ว
หากไอ้หอก ดาบธนูหอกทวน อะไรวะ
อะไรก่อน
อะไรวะ มีด
ตกรอบไปแล้วอีกหนึ่ง
แล้วก็จับไส้ศึกได้อีกหนึ่งคนครับแหมทวนผิดเกินเวลาแบบนี้ก็ต้องโดนระเบิดและตกรอบไปครับ
หลังจากนี้เราจะขออำลาอาจารย์เพื่อไปเอาปืนใหญ่กันเถอะไป
และพระอาจารย์ก็ทำให้ชาวค่ายบางระจันกำจัดไส้ศึกออกไปได้อีก2คนครับทำให้ตอนนี้เหลือนายจันอยู่ทั้งหมด4คนซึ่งภารกิจในครั้งนี้จะหนักแค่ไหนและใครจะเป็นนายจันตัวจริงที่จะได้เข้าไปลุ้นเงินแสนช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ